ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหาเต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ รัฐบาลบริหาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับรวมถึงการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศครับวันนี้ครับผมอยู่กับท่านสสต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของชาวบางบัวทองครับท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับจังหวัดนนทบุรีเขตห้าพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับท่านสสครับ
ครับสวัสดีครับท่านปฐมพงศ์ครับ
ครับผมต้องบอกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนครับ
ครับผม
พื้นที่เขตห้าของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ตรงไหนบ้างฮะท่านครับ
ครับขอบคุณครับก็ สิ่งที่ ในเขตเลือกตั้งเขตห้าของผมนะครับประกอบด้วยสามอำเภอนะครับ
ครับผม อ๋อเหรอฮะ
ครับผมก็อำเภอปากเกร็ดก็มีประกอบด้วย
ครับ
ตำบลบางพลับนะครับ
อ๋อฮะ
คลองคอย
ครับ
คลองพระอุดม
ครับ
แล้วก็อ้อมเกร็ดนะครับ
ฮะ
แล้วอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ครับผม อ๋อใช่ฮะ
แต่ปัจจุบันนะครับก็ค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาโดยรัฐบาลชุดนี้ได้อย่าง
ครับ
ทันท่วงที
ครับผม
แล้วเรื่องอื่นๆที่ประสบ ห้าตำบลนะครับซึ่งเป็นพื้นที่
ครับ
ที่เป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็เป็นเกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่ทำนาปลูกข้าวนะครับ
ฮะ ครับ อ๋อ เหรอฮะ
วันนี้ก็ ทางรัฐบาล
ครับ
แล้วก็ทาง จังหวัดได้ลงไปเยียวยานะครับหลังละ
ครับผม ฮะ
ห้าพัน ก็ครบ
ครับ
ทั่วทุกหลังคาเรือน
ก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องบรรเทา
นะครับ และอำเภอบางบัวทองแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ในพื้นที่ของผมก็มี ตำบลนะครับพิมลราช
ครับ
นะครับสโนลอย
ฮะ
บางรักพัฒนา
ครับ
นะครับบางรักใหญ่นะครับและอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่บางใหญ่
ฮะ ครับผม
ซึ่งติดแถว บางใหญ่ซิตี้นะครับ
ฮะ
พื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเสาธงหินนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะ
อ๋อครับ
มีประชากร ลักษณะเป็น
ฮะ
ประชากร เมือง
ครับผม
ซึ่งมีประชากรที่เป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
ของพี่น้องของเรานะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ประสบ
เรียกว่า
ปัญหาเรื่อง
น้ำท่วมนะฮะ
อุทกภัยนะครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็วันนี้ได้
ครับผม ครับผม
รัฐบาล ของ
ครับ
พรรคเพื่อไทย
ใช่ฮะ
ลงมาในพื้นที่แล้วก็เยียวยา
ครับ
นะครับเพราะว่ามีเรามีสสทั้งหมดหกคน
หกคนในจังหวัดนนทบุรีฮะ
ในพื้นที่นะครับ
ครับผม
ก็ ด้วยความรักความสามัคคีของพวกเรานะครับก็ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทั่วถึงนะครับ
ครับ
ก็ต้อง ขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ที่
ครับผม
ได้ลงมาเยียวยาแล้วทันกับเหตุการณ์
ครับ
แล้วเป็นภัยที่ เป็นมหาอุทกภัยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้รัฐบาลชุดนี้นะครับซึ่งท่านนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ ครับ
ที่ดูแลแล้วก็มีความ หนักแน่นนะครับ
ครับผม
ซึ่ง เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ลงมา
ครับ
ดูแลพี่น้องประชาชน
ใช่ฮะ
ในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ
แล้วก็เป็นฝ่ายบริหารก็วันนี้เราก็เห็นน้ำใจกันนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้
ท่านขยันมากเลย ใช่ครับ ครับ
ดูแลพี่น้องประชาชน
ครับผม
นะครับ และแม้แต่ตัวผมเองนะครับ
ฮะ
ลงมาสู่ในพื้นที่
ครับ
ก็ได้รับเสียงตอบรับว่า พี่น้องประชาชนนะครับส่วนหนึ่งที่ ได้รับการชื่นชม
ครับผม
แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ฮะ
แล้วเรื่องการเยียวยาของทางเกษตรกร
ครับ
ก็ณวันนี้นะครับก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลนะครับ
ครับ นะก็รัฐบาลก็มาช่วยนะตลอดช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา
ครับผม
ท่านสสวันชัยเราเองก็ลงพื้นที่คุณผู้ชมครับช่วยพี่น้องทุกเรื่องนะถุงยางชีพเรือ
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะตลอดเลยเห็นลุยน้ำอยู่ตลอดเวลา
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะวันนี้น้ำแห้งแล้วด้วย
แล้ววันนี้ ครับผมแล้ววันนี้มีโอกาสนะครับ
ฮะ ครับ
มาที่วัดเล่งนี่ยี่แห่งนี้นะครับได้รับความกรุณาจากท่านเจ้าวาด
ครับผม ครับ
วัดเล่งนี่สองแห่งนี้ซึ่งเป็นอยู่ในเขตพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะครับ
ครับ ฮะที่บางบัวทองเนี่ยนะ
ก็ได้อาศัย บารมีท่านนะครับเพราะวัดแห่งนี้นะครับน้ำไม่ท่วม
ครับ
นะครับ
ครับผมในช่วงที่ผ่านมานะฮะวัดเล่งเนยี่สองที่นี่คุณผู้ชมครับต้องบอกว่างดงามด้วยสถาปัตยกรรมนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ
ครับผม ครับผม
นะพี่น้องเข้ามา
วันนี้มีโอกาสที่จะพาพวกเรา
ครับผม
มากราบไหว้เพราะปีใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเราก็จะมาถึงเป็นวันตรุษจีนก็เลยพาพวกเรานะครับ
ตรุษจีนนะ ครับ
ที่ เป็นพุทธศาสนิกชน
ใช่ครับ
ทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามาในพื้นที่
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะมากราบไหว้ขอพร
ครับ
เพื่อที่จะปัดเป่า
ครับ
สิ่งที่มันไม่ดีในปีห้าสี่เลยแล้วแล้วมา
ฮะ
ให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผม
มีความสุข เหมือนสมกับคำว่า
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าห้า
ห้าห้าห้าเนี่ยนะ <laughs> ครับเฮงเฮงรวยรวยครับทางด้านหลังนะฮะผมแล้วก็ท่านสสวันชัยเนี่ยฮะเราจะเห็นสถาปัตยกรรมที่วัดเล่งเนยี่สวยมากที่นี่เนี่ยเขตพื้นที่ห้าของจังหวัดนนทบุรีนะพื้นที่ของท่านสสเนี่ย
ครับ ก็จะได้เฮงๆครับ ครับผม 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 ครับผม
ก็มีสถานที่สำคัญหลายแห่งแล้วฮะมีที่ไหนบ้างครับ
ครับผม ก็อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นวัดเล่งเนยี่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็น
ครับผม ใช่ครับ
สถาปัตยกรรม
ครับผม
นะครับ แล้วเป็นวัดวารามที่ พวกเราพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแม้แต่
ครับ ฮะ
พุทธต่างศาสนิกนะครับ
ครับ
ก็มากราบไหว้และขอพรกัน
ฮะ
แล้วก็มาชื่นชมนะครับแล้วก็มา
ครับ
เที่ยวหรือเหมือนกับ มาสถานที่ท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง
ครับผม
ได้มาพักผ่อนหย่อนใจในยามเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาก็มีนะวันธรรมดานี่ก็ประมาณ
ใช่ฮะ ครับผม
สองพัน กว่าคน
สองพันกว่านะคุณผู้ชมครับโอ้โฮ
ถ้าวัน วันวันวันเสาร์อาทิตย์นี้ปกตินะไม่ใช่หน้าเทศกาลประมาณห้าพัน
ฮะ ครับ
ถึง เจ็ดพัน
โอ้โฮจำนวนมากทีเดียว
แต่ถ้าหน้าเทศกาลอย่างวันตรุษจีนอย่างนี้ไปหลักหมื่นครับ
ครับ ฮะ ทราบว่ามาจากทั่วประเทศเลย
อย่างปีที่แล้ว ครับผม
ต่างประเทศก็มีเหรอครับสสครับ
มีฮะมีฮะมาเลสิงคโปร์ก็มาถึงนี่ฮะ
โอ้โฮ
ที่มาดูแลกันแล้วบางท่านก็มาจากสิงคโปร์และบางท่านก็มาจากฮ่องกง
ครับ ครับผม ฮะ
มามาลักษณะเหมือนกับมานักท่องเที่ยวมากราบไหว้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยแม้แต่ต่างประเทศที่ชมรายการเอเชียอัปเดตของเรานะครับก็มาแวะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
มาเที่ยว
ครับ
มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ
ฮะ ก็นอกจากสถานที่สำคัญอย่างที่เรียนไปคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนะครับ มีของดีหลายอย่างเลยนะครับที่บางบัวทองและเขตรับผิดชอบของท่านสสเนี่ยนะโอท็อปก็มีเหรอครับมี
ครับผม แม้แต่โอท็อปเอง มีฮะ ในกลุ่มแม่บ้านต่างๆนะครับที่ทำแม้แต่ขนมใส่ไส้เองพื้นบ้านเดิมที่เราได้ทานกัน
ครับ ฮะ ขนมทองพลับฮะ ครับ
จริงๆมันทอนทองม้วน
ทองม้วนนะฮะ
ทองม้วน นะครับ ก็พี่น้องประชาชน
ครับ
ก็สร้างไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊จากม้วนเราเป็นพับดีไหมหรือเป็นแผ่นนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ซึ่งให้มันเกิดความหนักแน่นขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้ดีไซน์เป็นพับขึ้นมานะครับก็พวกเราก็ได้เห็นแล้วก็ได้ชิมกันไป
ฮะ อร่อยด้วยฮะ
แล้วก็โอท็อปอีกหลายๆตัว
ครับผม
นะครับ ที่พวกเราวันข้างหน้านะครับ
ครับ
ที่ส่งเสริมไปแล้วแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ทำอยู่ซึ่งเป็นสมุนไพรแม้แต่นม
ครับ ฮะ ครับ อ๋อเหรอฮะ
ต่างๆนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาใน เอ่อ เป็นนวัตกรรมใหม่ในพื้นที่เดี๋ยวโอกาสข้างหน้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวพากันไปดูนะครับว่าในพื้นที่
ฮะมีอีกหลากหลายเลยเหรอครับ
ช่วงนี้มันติดขัดเรื่องเกิดจากน้ำท่วม
ใช่ครับ
บางสิ่งบางอย่างหม้อชามลามไหนะครับ <laughs> มันมัน
<laughs>
มันมันเสียหายไปนะครับแต่คราวนี้หลายๆท่านก็
ใช่ครับ
มีกำลังใจนะครับแล้วก็ต่อสู้กันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ ครับผม
ผมเชื่อว่าในปีห้าห้านี้
ฮะ
นะครับผมว่าพี่น้องประชาชน
ครับ
ในเขตเลือกตั้งผมแม้แต่เขตเลือกตั้งในจังหวัดนนท์ของเรานะครับ
ฮะ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่นะครับราบลุ่มแต่ผมก็ยังเชื่อว่าพี่น้องกำลังใจ
ครับผม
สู้แล้วก็อยากจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ให้กำลังใจกัน
ครับ
แต่ผมก็เห็นพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่
ฮะ ครับผม
เสียงตอบรับว่า
เป็นไงบ้างครับ
ยังใจสู้อยู่ฮะแล้วก็
ใจสู้นะฮะมีกำลังใจที่ดี
มีกำลังใจนะครับ
ครับผม
ได้กำลังใจจากรัฐบาลที่ลงมาเยียวยาได้ทันท่วงทีนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อยากฝากพี่น้องประชาชนว่า
ครับผม
ถ้าพวกเรานะครับ
ฮะ
ขาดตกบกพร่องใด
ครับ
อยากจะให้คำปรึกษาใดหรือ
ครับผม
เอ่อเรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจ
ฮะหรือมีเรื่องที่ต้องการให้ช่วยเหลือต่างๆก็ติดต่อท่านสสวันชัยได้ตลอดเวลา
ก็บอกผมได้ ได้ได้ได้ ได้ครับ ครับผม
ที่สำนักงานนะฮะ
ได้ครับ
พูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่พี่น้องเขตห้านนทบุรีชอบเป็นพิเศษมีเรื่องอะไรบ้างครับสสครับ
ก็นโยบายของ
ครับ
รัฐบาลนะครับ ก็วันนี้นะครับ
ฮะ
เขตเมือง ประกอบด้วยหมู่บ้านต่างๆนะครับ
ครับผมใช่
ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนมาจาก ทั่วทิศ
ครับ
นะครับซึ่งมาอาศัยในเขต อำเภอบางบัวทองเพราะเป็นชุมชนเมืองนะครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
นโยบาย
ครับผมที่โดนใจฮะ
ที่โดนใจจริงๆก็คือบ้านหลังแรก
บ้านหลังแรก <laughs> ทุกคนอยากมีบ้านนะ
นะครับ แล้วก็ รถคันแรก
รถคันแรกทุกคนก็อยากมีรถนะฮะ
นะครับ แล้วเงิน
ครับผม
ค่าครองชีพนะครับ
ฮะ
วันละสามร้อย
ครับผม
จบปริญญาตรีทำงานเดือนละหมื่นห้า
ฮะ ครับผม
สามสี่นโยบายนี้พี่น้องประชาชนนะครับ
ฮะ ครับ
ที่โดนใจแล้วก็
ครับผม
สร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตนะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเข้ามาได้ก็ หลักใหญ่ๆอยู่ประมาณ สี่ห้า หลักที่ครองใจพี่น้องประชาชน
นี่ฮะ ครับผม
หนึ่งข้าวเกียร์ละหมื่นห้า
ฮะ ใช่ครับ
นะครับสอง
ฮะ
รถคันแรก
ครับผม
สาม บ้านหลังแรก
ใช่ครับ
แล้วค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงค่าแรง
นี่ฮะก็ ก็เป็นนโยบายที่โดนจ่ายค่าครองชีพฮะ
ค่าของชีพเนี่ย วันละสามร้อย
ครับ
เงินเดือนปริญญาตรีหมื่นห้า
ฮะ ใช่ครับ
ห้าข้อนี้จริงๆมันทั้งหมดมีสิบกว่าข้อนะครับห้าข้อหลักๆเนี่ย
ครับผม ฮะใช่ครับ อันนี้โดนเลย
ของนโยบายโดน
โดนเลยนะครับ
จึงทำให้พรรคเพื่อไทย
ครับ ฮะ
ได้เข้ามา
นี่ครับท่านสสวันชัยครับสสใหม่ป้ายแดงครับสมัยแรกพร้อมรับใช้พี่น้องนะครับชาวนนทบุรีเขตห้านะครับมีเรื่องอะไรต่างๆก็นี่ฮะติดต่อท่านสส
ครับผม
วันชัยได้นะตลอดเวลาฮะ
ได้ครับ ครับผม
ครับผมพร้อมลงพื้นที่รับใช้พี่น้องครับก็ต้องบอกว่าภารกิจของท่านสสวันชัยมีมากมายฮะวันนี้เราก็ลงพื้นที่กันหลายที่ด้วยกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ไปดูเรื่องของสินค้าโอท็อปไปช่วยเหลือพี่น้องต่างๆ
โอท็อป ครับผม ไปเยี่ยมผู้สูงอายุ
ในหลายจุดนะฮะ ไปเยี่ยมผู้สูงอายุด้วย
ครับผมซึ่งผู้สูงอายุของเรานะครับ
ครับ ฮะ
ผมเชื่อว่าใน อำเภอบางบัวทองนะครับผู้สูงอายุ
ครับ
เกินร้อยปีคงมีไม่กี่ท่านนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านเองก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็น้ำใจ
ใช่ครับ
แล้วก็มีจิตใจที่งดงามซึ่งตั้งแต่
ฮะ
ที่เจอท่านนะครับ
ครับ
ท่านก็มีอุปนิสัยที่ ดีแล้วก็มีความจำเป็นเลิศ
ครับ น่ารักทุกท่านนะ
ครับผม
<laughs> ครับก็
ก็ก็ยินดีที่จะ
ฮะ
พวกเรา ในวันนี้นะครับ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับ
ครับ
ที่ มีโอกาส
ครับ
ตาม ดูผู้แทนที่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องในเขตเลือกตั้งผมนะครับ
ฮะ ครับผม ในหลายจุดด้วยกันนะฮะผมจะตามท่านสสวันชัยนะครับไปดูภารกิจของท่านวันนี้ครับในหลายจุดด้วยกันครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวดูภารกิจของท่านสสวันชัยในช่วงต่อไปครับ
ครับผม
ที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน